สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะ กลับมาในช่วงเวลานี้นะคะช่วงส่งท้ายสัปดาห์ ของเดือนกรกฎาคมนะคะวันศุกร์ที่สามสิบกรกฎาคมนั่นเองนะคะ ดัชนีหุ้นไทยในช่วงบ่ายก็ไหลพรึดพรึดพรึดไปนะคะแต่ก็มีการตีกลับขึ้นมานะคะโดยหุ้นที่ มีประเด็นจากเมื่อวันก่อนนั่นเองนะคะนั่นก็คือหุ้น ดี แท็ก นั่นเองนะคะ ก็ยังขยับขึ้นมาในตอนนี้นะคะค่ะ ตลาดก็ตกใจเพราะว่ากลัวว่าจะมีมาตรการคุมเข้มนั่นเองนะคะทุนในเรื่องราวของทางด้าน โควิดนะซึ่งต้องบอกได้ว่าประเทศไทยของเราก็ยัง ระบาดกันอยู่นะคะแล้วก็กังวลว่าจะมีมาตรการนโยบายคุมเข้มกันเรื่องอะไรนะคะเคอร์ฟิวแบบไหน อ่าแล้วก็ลดขั้นตอนในการเดินทางแบบไหนนะทุนก็ต้องติดตามกันดูนะคะค่ะตลาดตีตื้นขึ้นมาหลังจากที่ ตกใจรูดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก จุดนะคะแล้วก็ตีขึ้นมายืนที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม จุดนั่นเองนะคะค่ะอ่ะเดี๋ยวช่วงที่เรารอนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์กันนะนักทุนพี่บอลก็ทักทายนักทุนแต่ละท่านกันเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ทักทายมาทั้งเช้าทั้งเย็นกลางวันและบ่ายนั่นเองคุณจำรัดพันธ์สวัสดีค่ะคุณนพสวัสดีค่ะ หลายๆท่านสวัสดีมาพร้อมกับคำถามหุ้นด้วยนะคะ แล้วมีใครอีกคะคุณนิยดา คุณสรันนะคะ คุณจินตนานั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะที่ได้ทักทายกันนะคะก็คิดถึงกันเสมอๆนะคะตลอดทั้งวันศุกร์นะคะใครที่ติดตามกับพี่ม่อนอยู่กับพี่ม่อนมาโดยตลอดตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนเย็นนี้นะคะก็กี่โมงนะคะตั้งแต่เก้าโมง จนถึง วันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันเลยนะคะก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะฝนตกฟ้าร้องแบบไหนอย่างไรนะคะ รายการ Business Line and Life เองก็เราอยู่กับนักลงทุนเสมอๆนะคะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์วิกฤตแบบไหนนะคะทุนในตอนนี้เองทางรายการ Business Line and Life เราก็ได้ปรับกลยุทธ์นะคะใช้ในการ work from home เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะทุนก็ขอบคุณนะคะสำหรับเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่ได้มีเวลาให้เราได้วิวัฒนาการนะคะในการปรับตัวในการที่จะอยู่บนโลกใบนี้ด้วยกันนะทุนค่ะค่ะมาพร้อมกับสายฝนนะคะอ่า มาแล้วสวัสดียามแลงอ่าสวัสดีค่ะคุณเอสค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับพี่
ค่ะตอนวันนี้ยามแลงเมื่อเมื่อเมื่อเช้าเขาเรียกยามอะไรนะเอส ยามแลงนี่คือเย็นนะ ยามเช้าคืออะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ยามรุ่งมั้ง
ไม่รู้เลย
ยามรุ่ง เออ ยามรุ่ง เออ <laughs> น่ารักมาก
<laughs>
ไม่รู้อยู่จังหวัดอะไรนะ อ่า สวัสดียามแลง อ่า น่ารักมากเลยนักลงทุน คุณเอ็ดเมื่อ เมื่อตอนบ่ายนี้ อินเด็กซ์ก็วูบลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก จุดนะ
อืมครับก็หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะถ้าเอาเป็นตัวเลขกลมๆ
ทะลุทะลุเลย ค่ะค่ะ
ครับผมแล้วก็
อืม
ก็ rebound ขึ้นมานะครับจริงๆเป็นสัญญาณ
จ้ะ
technical rebound ในในห้านาทีนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ตัว ตัวเซตเองมัน เอ่อต้องบอกว่าอืมพักฐานลงไปที่เส้นค่าเฉลี่ยน่าจะเส้นสองร้อยพอดีเนาะสองร้อยวัน
oversold ป่ะ อืม เออ พี่ก็ไม่ได้ดูเนาะ
หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดพี่อืมใช่
เซ็นค่าเฉลี่ย โอ้หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเหรอ
เส้นสองร้อยวันพอดีใช่แล้วก็ rebound ขึ้นมา
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูด้วย
ครับผม rebound ขึ้นมาแล้วก็ถ้าดู time frame ห้านาทีก็ เออเป็นเป็นขา rebound นะครับขา rebound คือขา rebound เนี้ยถ้าเกิดจะ
อืมอืมอืม
rebound ต่อก็ หนึ่งห้าสองแปด หนึ่งห้าสามห้านะครับก็คงเป็นกรอบนั้นนะครับ
อืม
ก็เป็นจุดที่ที่คิดว่าตลาดเองน่าจะลงมาเคยเคยที่เคยคุยกันไว้นะครับว่า หนึ่งห้าสองศูนย์ถึง
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเซ็ตน่าจะลงมาแล้วก็เป็นโซนที่
ค่ะค่ะ
เอ่อหุ้นหลายๆตัวเองก็น่าจะเริ่มน่าสนใจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโซนที่ถ้าเป็นนักลงทุนก็ต้องมองซื้อโซนโซนนี้แหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลือกเป็นรายตัวรายธีมไปก่อนนะครับครับผม
อืมใช่ใช่ อืม อืม
ตลาดก็
ก็
ก็ ต้องบอกว่าเอ่อสัปดาห์หน้าสิ่งที่เราจะเจอเองเนี่ยนะครับดูเหมือน เอ่อเขาน่าจะเอาตัว เอ่อ rapid test นะครับเข้ามารวมด้วยในในสัปดาห์หน้าตัวเลขน่าจะเยอะขึ้นนะอืมตัวเลขโดยรวมน่าจะเยอะขึ้นในสัปดาห์หน้า
ห้าหมื่น
<laughs> ห้าหมื่นเลยพี่
ถึงไหม
<laughs> ไม่รู้
worst case worst case ของเกียรตินาคินนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ดูข้อมูล
ครับ
สถาบันการเงินที่เขาประมาณการถ้า
ครับ ครับ
เต็มที่ก็น่าจะมีอัตราติดเชื้อวันละห้าหมื่น
ครับผม
พี่ก็คิดในใจเหมือนกันนะ
ก็ ครับ ก็
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับการการตรวจการรวมด้วยเนาะนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย
อืมอืม
ถ้าเราตรวจแบบตัว rapid test เองก็ยังไม่ได้รวมเข้ามาในจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับแต่ตอนนี้คือสัปดาห์หน้าเขาน่าจะเอาเข้ามาแล้ว
เออ
ครับผม
อืมมากันแล้วเรา
นั้นตลาดก็จะมีความผันผวนอยู่นะครับก็ ก็ลุ้นกันฐานตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาพันห้าร้อย สิบ สิบหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับกับพันห้าร้อยเนี่ยนะครับลุ้นว่ามันมันรับอยู่ไหมนะครับ ก็ตลาดเองอาจจะเป็นจุด
ค่ะ
technical rebound เล็กๆได้นะครับในในโซนนี้นะครับ
อืม
แล้วก็สัปดาห์หน้าเองก็กรอบดัชนีก็
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเป็นแนวต้านด้านบนนะครับผม
อืม
ครับ
แต่ว่าโอเค ไม่มีแต่ดูมันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว
มัน
ไปแต่นู่นแต่นี่แต่ช้าแต่อยู่นั่นแหละ
ครับผม คือคือตลาดเองเนี่ยมันยังมันต้องบอกว่ามันยังค่อนข้างเปราะบางแล้วก็ยังขาดปัจจัยหนุนอันนี้ก็แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
พอหุ้นมันลงมาในโซนที่ เอ่อหลายๆตัวเองมันเริ่มมี discount ให้เราเนี่ยนะครับเราก็ต้องมองมองเป็นแบ่งซื้อละนะครับคือโซนเนี้ยหนึ่งห้าสองศูนย์
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยผมมองว่ามองเป็นโซนแบ่งซื้อละนะครับอืมแบ่งซื้อบางส่วนละ
อืม
ก็
ก็โซนซื้อนะ
ใช่ก็ธีมก็จะเป็นธีมพวกหุ้นกลยุทธ์ไตรมาสสองนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นหุ้นหลักแล้วก็พวกธีมประกอบก็ เอ่อที่เราคุ้นเคยกันโรงพยาบาลนะครับพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับพวกส่งออก
อืมเหมือนเดิมเลย
นะครับแล้วก็พวกโรงไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เป็นธีมที่ผมว่า เอ่ออาจจะมองเป็นโซนที่ค่อยๆตั้งรับนะครับคือโซนนี้ถือว่าตลาดเองน่าสนใจมากขึ้นครับผม แล้วก็ลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยหลุดไหมนะครับ
ถ้าพี่จับกระแส อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าไม่หลุดเองก็
ค่ะ
ก็จะเป็นโมเมนตัมที่ถือว่าใช้ได้หน่อยนะครับแต่ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย เองก็ อาจจะ ต้องไปดูแถวๆหนึ่งสี่ แปดห้านะครับตรงเลเวลนั้นไปครับผม
อืมค่ะก็ไม่ได้แบบว่า เปลี่ยนแปลงมากนักนะคะในเรื่องราวของการติดตามตลาดนั่นเองแต่ส่วนหุ้นก็จ้องดูว่า หุ้นตัวไหนแบบไหนอย่างไรมากกว่า
ครับพี่ครับผม
อืม โอเค เท่าไหร่ก็เท่ากันนะพี่ก็เอ่อเจอก็รักษาตัวไปนะเน็ตบนไปก็แค่นั้นแหละ
ก็จริงๆตอนนี้ถ้า
กลัวไปมันก็ยิ่งแย่
ก็ต้องเตรียมตัวไว้สองส่วนนะครับอันแรกคือป้องกันตัวเองอยู่แล้วแต่ถ้าติดเนี่ยก็ต้อง
เออ เออ
เตรียมเรื่องกระบวนการรักษานะครับ
ค่ะค่ะ
ว่าเราจะมีแผนทำยังไง Home Isolate ไหมนะครับหรือว่าเราถ้าเกิดอาการเยอะก็ต้องดูมี
ก็ อืม
ถ้าหาเตียงได้ก็ถือว่าดีนะครับถ้าไม่ได้ก็ต้องดูพวก Hospital นะครับหรือว่าทางเลือกอื่นโรงพยาบาลสนามนะครับหรือว่าจะอยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็ต้องเตรียมเตรียมการกันเตือนไว้ครับผม
จะมี มีสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลน่าจะต้องเตรียมทำนะคะให้มันเป็นน้ำเป็นเนื้อ ในแง่พี่เป็นคนที่อยู่ตรงนี้นะคะมองว่าการที่จะมี rapid test เยอะขึ้นกระจายเยอะขึ้นแล้วก็เตียงมันเข้าไปไม่ได้และที่สำคัญเตียงที่เข้าไปในที่ที่คนเป็นโรคมันก็ยิ่งเป็นโรคอีก ทีนี้รัฐบาลก็น่าจะมีแพ็คยานะเอฟนะ
ก็เหมือนตอนนี้
แพ็คยาส่งให้ใครเจอก็ส่งให้ไปตามบ้านเป็นเป็นถุงเนาะพี่ว่า
ใช่ใช่ อันนี้เราก็เคยคุยกันนะว่าในต่างประเทศก็มีหลายที่ที่เขาเป็น
อืม
home isolate
ส่งถุงแล้วก็
ใช่แล้วก็ส่ง
คอคอโทรศัพท์
ส่งยามาให้นะครับ เออคือการได้รับรับยาที่เร็วก็ช่วยได้นะจริงๆก็ช่วยได้ในเรื่องกระบวนการรักษา
ใส่ถุงใส่ถุงเป็นแพ็คไป
ใช่แต่ส่วนใหญ่เราไม่รู้ว่าเราติดไม่รู้ว่าติดแล้วเกิดมันลึกไปแล้วได้ยาช้า
ติดไม่ติดก็คิดว่าติดไปก่อนแหละ เออ
<laughs> ได้ได้ยาช้าเนี่ยมันก็ก็เหนื่อยครับ
แบบรู้สึกเป็นไข้ ก็ก็มองว่าเออไม่ติดไปก่อนละกินยาไปก่อนอะไรเงี้ย
ผม ผมเข้าใจว่าเหมือนเหมือนอย.จะผลิตยาเองได้แล้วนะผมนั่งดูอยู่
ใช่ใช่ใช่น่าจะส่งเป็นแพ็คไปให้ประชาชนนะ
เออแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจ
ห้าหมื่นแพ็คอะทันไหมเนี่ย
นะครับยังไม่แน่ใจเรื่องกำลังการผลิตนะครับว่า
อืม จ้าจ้า
เราจะผลิตได้ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเบื้องต้นเนี่ยเขาตีไว้เดือนละสองล้าน
คือ จ้า จ้า จ้า
ถ้าผลิตได้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอืม
คือเตียงไม่ต้องไปหาแล้วแต่ทำยังไงอ่ะตอนนี้ต้องไปคิดแล้วว่า คนเป็นไข้หรือคิดว่าตัวเองติดก็ต้องทำตัวให้เหมือนติดเพื่อป้องกันตัวเอง
ครับ
เข้าใจปะเออ
ครับ
แบบติดแล้วก็รัฐบาลก็ต้องรอไปขนมาหาเตียงเนี่ยมันก็
ครับ
มันก็ยัดเตียงหาเตียงไม่ได้
อืม
รัฐบาลก็ต้องเตรียมยาถุงยาให้เขาเพราะเตียงมันไม่พอแล้วจะไปยัดเตียงตรงไหนล่ะ
ใช่ อืมอันนี้ก็ต้องเตรียมใช่เตรียมยาแล้วก็เตรียมเอ่อจำนวนโดสที่ถูกต้องให้ด้วยเนาะนะครับเพราะว่า
มีอารมณ์มีอารมณ์ นี่ แล้วก็เตรียมหมอทางโทรศัพท์หมอไม่ต้องไปเจอคนไข้แล้วโทรศัพท์ได้แล้วว่าเออเนี่ยอาการแบบนี้ต้องทำยังไงนะอะไรเงี้ย
<laughs>
เอาหน่อยเอาหน่อยเรานำเสนอเรานำเสนอ
ครับ
เสียงเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยกันนะฮะอ่ะทีนี้ในส่วนของ
ครับผม
เอส ห้าสิบ Series U แล้วฮะ
ครับก็ซื้ออยู่นะ เอส ห้าศูนย์ ยู สองหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็ลงมาเมื่อเช้าช่วงบ่ายเนาะ เก้าศูนย์สามนะพี่มอนเป็นโล
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าจำได้รอบที่กระแทกรอบวันที่สิบสามเดือนพฤษภาคมเองเนี่ยก็เก้าศูนย์สามนะ
ค่ะ
เออก็เซ็ตก็พยายามสู้นะครับจริงๆก็เก้าศูนย์สามก็พยายามรักษาไว้ไม่ให้หลุด
อืม จ้ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นเราก็ดูแล้วกันเนี่ยเก้าศูนย์สาม เก้าร้อยถ้าหลุดก็ ดูที่
แปด
แปดแปดศูนย์ครับ
แปดแปดศูนย์โหเอ็ดพูดมาแล้วหลุดมาแล้วนะ
ครับ ครับดูที่แปดแปดศูนย์
เดี๋ยวเป็นไปตามที่พูดนะ
แต่ว่าข้างบนนะครับข้างบนเองตอนนี้ใคร short อยู่เนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับว่า
อืม
ให้ดูนะครับที่เก้าหนึ่งสี่ไว้ถ้าเบรกเนี่ยต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะล็อกกำไรไหมนะครับแล้วก็ถ้าเบรกเก้าหนึ่งเก้าคุณต้องล็อกกำไรหน้า short เพราะรอบนี้ก็ถือว่าได้ได้รอบมาพอสมควรเลยทีเดียวครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคอ่ะ เอ็ดหลุดคำว่าแปดแปดศูนย์มาแล้วนะคะนักทุนสำหรับซีรีส์อยู่
ครับ ไม่ไม่ได้บอกว่ามันต้องมันต้องลงไปนะครับแต่ว่าคือหมายความว่าถ้าเกิดโมเมนตัมมันหลุดตรงนั้นต้องต้องระมัดระวังแต่โซนนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเซตอยู่ในโซนที่
อืม ใช่ได้
พร้อม rebound นะครับคือถ้ามีปัจจัยบวกเข้ามา
ค่ะ
สักนิดหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ rebound ได้ละ
อืม
คือกรอบหนึ่งห้าสองศูนย์เนี่ยผมให้เป็นกรอบแล้วกันถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเป็นกรอบที่เซตพร้อมจะเกิดสัญญาณ technical rebound ได้นะครับถ้ามีปัจจัยเกื้อหนุนเข้ามานะครับแต่ว่าถ้ามันมันเบาไม่ไหวนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ปัจจัยลบมันยังรุมเร้าเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าแม้มันจะเป็นโซนที่อาจจะเด้งได้แต่ว่าถ้าเกิดปัจจัย ปัจจัยที่มันบวกบวกมันยังไม่เข้ามาเลยนะครับหรือว่าปัจจัยลบยังกดดันอยู่ก็เซ็ตก็อาจจะยังมีตั้มที่ผันผวนอยู่เพราะฉะนั้นในแง่ตัว
ค่ะ ค่ะ
ที เอฟ เอ ก็กลยุทธ์ตามนั้นนะครับส่วนตัวพอร์ตหุ้นก็
อืม ค่ะ
เอ่อโซนนี้ควรจะต้องมองเป็นเป็นซื้อบ้างแล้วครับผมครับผม
ค่ะ โอเคเริ่มซื้อได้แล้ว
โอเคครับ
อ๋อมี
ครับ
มีนักมีนักทุนฝากมาไทยก็มีนะคะให้ตรวจโควิดด้วยตัวเองก่อนด้วยชุดตรวจสอบ
ครับ
เอ ที เค และผลบวกแล้วก็โทรศัพท์สอบถามอาการที่หนึ่งสามสามศูนย์ call center ค่ะ
ครับผม
แล้วก็พอรู้ว่าอาการเป็นอย่างไรทางรัฐบาลทางการก็จะเอายาและอุปกรณ์ส่งไปให้ เรามีคนเป็น
ครับผม
medicine tele tele telephone เนาะอืม
ครับ
ดูแลอ๋อขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูข่าวเอส
ครับ
เลิกดูข่าว
ครับพี่
กลัวใจแบบใจเสียเลยดูแต่หนัง work from home ดูหนังเสร็จแล้วก็นั่งดูหุ้น
ครับผม
ขอบคุณ มีอ๋อมีมีด้วยนะคะอ่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ทีนี้หุ้นก็โซนซื้อแล้วนะคะนักทุนโซนซื้อแล้วในตอนนี้ที่คุณเอพูดถึง
ครับเป็นโซนที่เริ่มน่าสนใจขึ้นนะครับต้องบอกว่าโซนนี้ก็เป็นโซนที่มองไว้เป็นโซนแรกว่าน่าจะลงมาแล้วก็คือลงมาถึงแล้วก็ตอนนี้ต้องมองเป็นซื้อบ้างนะครับไม่ใช่ว่า
อืม จ้ะ ค่ะค่ะอ่า
ถอยกันอย่างเดียวแล้วนะครับตัวนี้ก็ต้องลองลองดูนะครับลองดูก่อนครับผมแล้วก็
อืม ค่ะ อ๋อ
ในส่วนตัวทองคำนะพี่ม่อนก็เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ก็ถ้ายังยืน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ได้ก็ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ หนึ่งแปดห้าศูนย์ลุ้นนะครับแต่ถ้าหลุดหนึ่งแปดสองศูนย์เนี่ยก็ต้องคิดเหมือนกันว่าจะล็อกกำไรไหมนะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ภาพของตัวคน short ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับรอดูก่อนนะครับแต่คน long ให้ดูหนึ่งแปดสองศูนย์ถ้าหลุดก็ล็อกกำไรครับผม
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ มีคำถามหุ้นที่คุณเอสเคยพูดถึงอย่างเช่น ที วี โอ มีที่ราคาสามสิบสามบาทยี่สิบเก้าสตางค์รอถั่วเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ ที โอ เนี่ยจริงๆ คิว สอง เนี่ย earning ยังดีแล้วก็จะมีต่อด้วยตัวปันผล นะครับระหว่างกาลนะครับซึ่งก็น่าจะค่อนข้างสูงละ นะครับเพียงแต่ระยะสั้นเองราคาถั่วเหลืองเนี่ยลงมาเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเมนตัมที่ไม่ค่อยดีสำหรับไตรมาสสาม เอ่อโซนนี้นะครับควรจะเป็นฐานของเขานะครับเพราะมันมี
อืม
dividend ค้ำแล้วก็ พี ที่ค่อนข้างถูกอยู่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับเป็นแนวรับนะครับด้านบนก็สามสิบสามนี่แหละนะครับดูเป็นแนวต้านก่อนครับผมตอนนี้ก็คือต้องขยับกรอบลงมาก่อนนิดนึงครับผมค่อยๆดูครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะอ่ามี ดี แท็ก อยู่ที่สามสิบบาทขายไปก่อนหรือว่ายังไงคะ ดี แท็ก ค่ะ
ดี แท็ก ตัวนี้ควรจะต้องขายทำกำไรไปก่อนนะครับผม
อืม จ้ะ
เพราะว่าในแง่การ speculate เองเนี่ยจริงๆถ้าแต่ละ house view เนี่ยทำ sensitivity นะครับ price ไว้เนี่ยนะครับคือมันเล่นกับความคาดหวังเนาะ มันก็คือตรงใกล้ๆสี่สิบนี่แหละนะครับงั้นพอขึ้นมาเนี่ยสามเจ็ดสองห้าก็คือแกลบมันใกล้สี่สิบมากแล้วก็ควรจะต้องมองเป็นโซนขายทำกำไรมากกว่านะครับอืมครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ โอเคอ่ะ
ครับผม
อ๋อเซนเทลน่าเก็บไหมคะคุณเอสอ่ะเดี๋ยวต้องถามเรื่องเก็บละหุ้นตอนนี้
เซ็นเทลคือพวกโรงแรมนะครับ ท่องเที่ยวเนี่ยยังค่อนข้างเหนื่อยนะแต่ว่าด้วยความที่ตัวเซ็นเทลเองเนี่ยฐานะการเงินต้องบอกว่าแข็งแรง
อืม
เอ่อมากพอสมควรนะครับแม้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจะฟื้นช้าเอ่อตรงนี้ผมมองเป็นซื้อนะครับไม้หนึ่งนะยี่สิบแปดบาทบวกลบนะครับ
ค่ะ
ซื้อก่อนได้นะแถวๆนี้ยี่สิบแปดบวกลบนะครับแล้วก็จะมีแนวรับที่ range ยี่สิบหกแล้วก็ฐานหลักยี่สิบสี่บาทนะครับ
อืม เอส เอ็ม ที ทุนที่เจ็ดบาทนะคะ
เอส
ตอนนี้หกบาทสี่สิบค่ะ
เอ็ม ที เหรอพี่ เอส เอ็ม ที นะครับ เอส เอ็ม ที เป็นพักนะนะครับ เอ
อืม่
อหุ้นจะมีแนวรับที่ range หกบาทยี่สิบกับหกบาทไม่ควรย่อหลุดนะครับอืม จริงๆ earning เขายังโตดีนะผมว่าตัวนี้กำไรยังดีอยู่
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เอ่อเรื่องน้ำท่วมจีนนะครับตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยได้ผลบวกก็ อาจจะมีโอกาสที่จะได้จิตวิทยาบวกหรือว่าอาจจะมีการ ship order มาได้นะอันนี้ก็ลองลองตามดูกันนะครับแต่ฐานเนี่ยไม่ควรหลุดนะบริเวณหกบาทนะครับสำคัญมากของ
ค่ะ
เอส เอ็ม ที ครับผม
อืม
ครับ
จีพี เอส ซี ทุนเจ็ดสิบเก้าบาท ถั่วไหมฮะ
จี พี เอสซีใช่ไหมพี่
เอ่อทุนเจ็ดสิบเก้าบาท
จีพีเอสซี ไอ้เมื่อเช้าเนี่ยนะครับบริเวณ เจ็ดสิบหกจุดสองห้าเนี่ยนะครับมันควรจะเป็นควรจะเป็น
ใช่ใช่
support แน่นๆ support หนึ่งนะครับคือถ้าลึกกว่านี้ก็เจ็ดสิบห้าบาทละนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังถือได้ครับยังถือลงทุนได้อยู่ครับผมแล้วก็
อืม
เอ่อถ้ายังคงชอบอยู่ลงมาตรงโซนนั้นนะครับมองเป็นซื้อครับผม
โซนโซนไหนซื้อคะเอ๊ะ
เจ็ดสิบหกสองห้า เจ็ดสิบห้าครับพี่มองเป็นซื้อครับ
อ๋อ
ครับผม
ตอนนี้พอดีเลยเนาะเจ็ดสิบหกโอเคคุณวิภาถามพอดีนะฮะ
ครับผม
อ่ะก็ เอ่ออาทิตย์หน้าก็เดือนสิงหาคมแล้วนะคะคุณเอสเออเดือนนี้ก็สิ้นเดือน
ครับ ก็จริงๆ portfolio โดยรวมชนะตลาดนะให้ return เป็นบวกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆตัวที่
อืม
perform perform ดีอ่ะก็ มีสี ที โอ เอ นะครับ
ค่ะ
พี เอ็ม ก็เป็นบวกนะครับ มีอะไรอีกอ่ะ
อืม
เอ่อตัว เค ซี อี นะครับก็บวกนะครับ
ค่ะค่ะ
อืมก็ถือว่าให้ return ใช้ได้ ตัวหนึ่งก็ average ตามตลาดนะครับ
ค่ะ
ชนะตลาดเล็กๆโดยรวมก็ก็ถือว่าชนะตลาดอยู่
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวผมกำลังดูแต่ว่าผมมองธีมไว้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เดือนหน้าผมมองตัวส่งออกเนี่ยยังอยู่ละนะครับ
ค่ะ อืม
สื่อสารนะครับโรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นธีมหลักๆ แล้วก็อาจจะมองหาพวก dividend play เข้ามานะครับ แล้วก็รวมถึงโรงไฟฟ้าโรงพยาบาลด้วยนะครับ
อืม ค่ะ โรงพยาบาล
คือเดือนหน้าเดือนสิงหาเน้นเน้น defensive เลยครับผม โดยส่วนใหญ่
อ๋อ
ครับผมครับ
ก็สามารถเอ่อถือลงทุนได้ระยะยาวเลยใช่ไหมถ้าตลาดตกตกในเดือนหน้าเดือนสิง
ใช่ใช่ครับพี่ครับผม
โอ้เยี่ยมดีเยี่ยมเลย
แต่ลุ้นให้เด้งตรงนี้ก่อนอ่ะ ผมอยากให้เห็นอยากอยากให้ตลาดมันมีแรง technical rebound ก่อน เพราะว่าโหมันลงอย่างเดียวเลยไม่ไหวพี่มอน คืออย่างน้อยที่สุดควรตรงโซนนี้ควรจะต้อง
เออ
rebound ไปสักเนี่ย สวยๆหน่อยก็หนึ่งห้า สามห้านะแถวๆนั้นก่อนนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องดูปัจจัยด้วยเนาะนะครับผม
ก็เด้งจนจนถึงสัปดาห์หน้าหรือว่าเด้งวันนี้ล่ะหนึ่งห้าสามห้า
วันนี้คงเรียกไม่ไม่ถึงหรอกหนึ่งห้าสามห้าแต่ว่า แต่ว่าคือลุ้นลุ้นให้เป็นเป็นทรงของการเตรียม
ค่ะ
pattern rebound ไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ย ขอ ขอดีดกันหน่อยนะครับ ขอดีดให้มีรอบของตลาดหน่อย
อืม
มันควรจะเป็นมันควรจะเป็นจังหวะ rebound นะครับ
ค่ะ
ยกเว้นในสัปดาห์หน้าแบบ ปัจจัยมันถาโถมเข้ามาเนี่ยต้องบอกโอ้โห
หนักอืมอืม
คนที่มาเก็งตรงนี้ก็จะเหนื่อยกันนะครับ แต่ว่ามันควรจะนะควรจะต้องมี technical rebound ในสัปดาห์หน้าก่อนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันครับผม
ค่ะ อืมถ้าเป็นพี่พี่ขอให้
ครับพี่
มัน oversold ไปเลยแตะสามสิบไปเลยตัว time frame day ทำไมไม่แตะ <laughs> แตะอีกสักรอบไหม
อืมครับพี่
<laughs> time frame day
<laughs> ครับ
time frame day นะทุนจะได้จบรอบสักทีแล้วก็
อืม
มาแตะเส้นสองร้อยวันหนึ่งพันห้าร้อยสิบสองสิ เอาให้จบไปเลยรอบนี้
ครับ
รอให้จบจะได้เด้ง
อืมครับพี่
เหมือนตลาดซึมๆนะเอสยังไม่ใช่จะเด้งเออเด้งแล้วลงเด้งแล้วลงมันพรวดไปเลยนะจะได้มีแรงช้อนได้
ซึมซึมใช่ volume volume ไม่เยอะ volume มันเจ็ดหมื่น volume ครับ ใช่ใช่แต่ว่าผมผมผมว่าเราต้องดูเป็นตัวเป็นธีมก่อนนะครับ
ตอนนี้ไม่กล้าช้อน
เพราะว่า
ค่ะ
เวลาเราแบ่งเลเวลของเซ็ตเนี่ยคือแบ่งเป็นมองว่าไอ้โซนไหนที่เราคิดว่าน่าซื้อนะครับ คือก่อนหน้านี้พันหก พันห้าแปดศูนย์นะครับ คือเรามองเป็น พอร์ตเบาๆลงมานะครับเป็นโซนนี้ต้องเป็นโซนที่เราต้องมามองว่าเอ๊ะเราจะเอาตัวไหน กลับขึ้นมาทดสอบตลาดดูบ้างนะครับอืมก็คือ portfolio มันก็ต้องปรับในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆตลาดมันก็จะมีโซนที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะมี deep discount อ่ะคือเซ็ตมันไม่ได้ลง
ค่ะ
อย่างเดียวหรอกยกเว้นมันมีเรื่องแบบลบๆๆเข้ามาเรื่อยๆหรือเรื่องที่ต้อง
อืมอืม
panic กันจริงๆอ่ะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเลขที่เราจะต้องกังวลกันก็อาจจะมีแค่เรื่องเดียวตอนนี้คือ เอ่อเขาเรียกอะไรอะตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ใช่ไหมนะครับ
ยอด ค่ะค่ะยอด
แต่อย่ามองว่าตัว rapid test เป็นลบอย่างเดียวมันเป็นบวกด้วยนะครับมันช่วยให้เรากระชับวงได้ว่าจริงๆแล้วโซนที่ต้องระวังมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เรายอมรับความจริงว่าตัวเลขมันติดเยอะแล้วคุมได้เร็วเนี่ย
ค่ะ
มันหมายความว่าโอกาสที่มันจะ เอ่อกระชับพื้นที่แล้วก็ค่อยๆฟื้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับสิ่งสำคัญตอนนี้คือ ถ้าติด ทำไงจะหายนะครับจะรักษากันยังไงนะครับก็คงต้องช่วยกันก็เอาใจช่วยบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
ค่ะค่ะ อืม
<laughs> เข้าใจว่าเหนื่อยแต่ว่าด่านหน้ากำลังจะได้ไฟเซอร์เข้ามาแล้วนะเราเข้าใจว่าล็อตแรกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีกำลังกันมากขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะครับผม ก็
แต่
ขอให้ boost
แต่ถามว่า
กระตุ้นภูมิขึ้นมา
วัคซีนไม่ใช่ป้องกันวัคซีนไม่ใช่ ไม่ติดเชื้อนะคะเพราะว่าพี่ฟังจากยุโรปมีไฟเซอร์สองสองเข็มแต่มีสิทธิ์ติดเชื้อแต่ติดเชื้อแล้วไม่อาการไม่ไม่รุนแรงก็เหมือนไข้หวัดใหญ่
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่คือ
เออมันจะต่างกันแต่ติดเชื้อเหมือนกันนะฮะ
ให้ติดเชื้อแล้ว
วัคซีน
ติดเชื้อแล้วยากขึ้นหน่อยหรือว่าถ้าติดเชื้อแล้วเรา
ใช่ใช่ใช่
ไม่เขาเรียกอะไรอะเราไม่มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเยอะเหมือนเดิมเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่า
อืม ใช่ใช่ อืม
ในภาวะสถานการณ์โรคระบาดก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะครับอืมเราค่อยๆช่วยกันค่อยๆลุ้นกันครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะ
ครับพี่ ครับยินดีครับพี่สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ติดตามคุณเอสมา performance ในช่วงเดือนที่ผ่านมาถึงแม้ว่าตลาดจะแย่นะคะแต่ว่าพอร์ตของคุณเอสเขายังดีอยู่ก็เดี๋ยวรอนะฮะว่าคุณเอสช็อตนี้เราสำคัญนักลงทุนข้อมูลของคุณเอสที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมคุณกรภัทรแฟนๆคุณกรภัทรส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักลงทุนที่ใจเย็นแล้วก็จะซื้อหุ้นเป็นรอบดังนั้นเองหุ้นในรอบนี้ที่คุณกรภัทรเตรียมพร้อมให้กับนักลงทุนในเดือนสิงหาคมก็ติดตามเข้าไปนะนักลงทุนเมมอนเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับขาขานักลงทุนที่เป็นขาลงทุนจริงๆนะคะไม่ใช่ขาเก็งกำไรก็จะเป็นโอกาสของขาลงทุนนะคะค่ะส่วนทางด้านข้อมูล